สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมผมเนนะฮะก็กลับมาอีกเช่นเคยนะฮะก็ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยขออภัยด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิปนะฮะเพื่อผมติดธุระบางอย่างนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาลงคลิปแล้วนะครับโดยคลิปนี้เนี่ยเอาเป็นคลิปโบนัสเสริมเลยกันนะครับปกติผมเนี่ยจะเขาเรียกว่าไงเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสุ่มตารางเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสุ่มตารางกันนะครับผม <laughs> นะครับผมเดี๋ยวนะโดยตารางที่ผมจะเอานะครับผมก็จะเป็น Dog Father Draw นะครับผมนี่นะครับของเฮีย Snoop Dogg นั่นเองนะครับผมเนี่ยนะขอปิดกล้องนิดนึงนะนี่นะครับผมตารางอันนี้นะครับ ซึ่งผมจะเรียกว่าไงดีฮะ ไม่ได้กำหนดตายตัวว่าจะเปิดกี่ครั้งนะแต่ถ้าสมมติว่าผลประกอบการมันดีนะครับผมถ้าสมมติว่าผลประกอบการมันดีก็อาจจะเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้การเสียแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะโดยผมจะติ๊กเอาข้ามแอนิเมชันออกด้วยนะฮะจะได้มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับผมครั้งแรกนะฮะยี่สิบ ซี พี จัดไป ยี่สิบ ซี พี แรกนะขอได้ไอคอนนี่ผมจะดีใจมากเลยนะครับผมไอคอนหรือเปล่าไอคอนหรือเปล่า มาเป็นระเบิดใช่แต่ไม่เป็นไรฮะระเบิดก็พอได้นะครับผมของชิ้นแรกอะเนาะของชิ้นแรกจะไปคิดอะไรมากนะผมนี่เนี่ยครั้งต่อไปลดเหลือยี่สิบห้านะฮะก็จัดไปอีกสักรอบสิครับผมไอคอนไอคอนผมอยากได้ไอคอนที่มันขยับได้มากเลย <laughs> ขอไอคอนไม่ใช่ calling card ขอไอคอนโอเคไม่เป็นไรฮะก็ถือว่าโอเคนะครับผมได้ calling card ของเฮีย Snoop Dogg มานะฮะ มาอีกสักรอบนะครับผม ขอท่าก็ได้ขอท่ากับไอคอนผมต้องการแค่ท่ากับไอคอนแค่นี้เลยนะผมท่ากับท่ากับไอคอนไม่ใช่ปืนไอ้บ้าเล่นซะผมปวดหัวเลย <laughs> ไอ้บ้าเออไม่ได้อยากได้ skin ปืนเลย ผลประกอบการเริ่มไม่ดีแล้วท่านผู้ชม <laughs> ผลประกอบการเริ่มจะไม่ดีแล้ว ครั้งต่อไปนะต้องเป็นท่าไม่ก็ไอคอนเท่านั้นนะครับผม ท่าไม่ก็ไอคอนเถอะ ท่าท่าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า โอ้โหท่านผู้ชมเป็นไง แม่ ไม่นึกว่าจะได้ท่าท่านผู้ชมได้ท่าโอ้โห happy ละถือว่าตารางนี้คุ้มค่า <laughs> คุ้มค่านะอันนี้เปิดสุ่มไปทั้งหมด สี่ครั้งนะครับผม จริงๆจะเปิดสุ่มอีกสักครั้งก็ได้นะครับเนี่ยเอาจริงๆแล้วอะ สุ่มดีไหม <laughs> ไม่แน่นะฮะไม่แน่อาจจะได้ตัวละครเฮีย Snoop Dogg หรือเปล่าอ่ะก็ไม่ทราบนะครับก็จัดสิฮะรออะไร ขอของดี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  เรียกได้ว่าผลประกอบการเริ่มแย่แล้วนะครับผมบ้าเอ้ยก็เรียกได้ว่าผลประกอบการนะฮะถูกใจอยู่อันเดียวนะครับผมคือท่าทางนั่นเองนะครับผมคือแบบ อ่าไอคอนที่อยากได้ก็ไม่ได้นะผมเดินไปได้ calling card แทนนะครับผมคือถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีตัวละครอา Snoop Dogg แล้วนะครับผมมันถึงจะคุ้มค่านะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า ผมเก็บไว้หมุนตารางอื่นดีกว่าไหมครับ <laughs> ผมเก็บไว้หมุนตารางอื่นดีกว่าไหมเพราะตอนนี้มันเหลือลดนะครับผมแล้วก็ อา จุดห้าศูนย์ จี เอส นะครับผมแล้วก็ไอคอนนะฮะแล้วก็ตัวละครฮะซึ่งปืนเนี่ยไม่มีทางออกอยู่แล้วแหละนะครับผมปืนปืนเนี่ยโห ตั้งแต่ผมสุ่มมานะไม่เคยออกเป็นชิ้นที่แบบก่อนสุดท้ายเลยนะครับผมโหคือเป็นเรื่องที่โซแซดสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมผมขอจะเก็บแต้มพวกนี้เนี่ยไว้ตารางอื่นละกันนะครับผมก็ถือว่า ตารางนี้ก็เจ็บนิดนึงนะครับผมแต่ก็รับได้เพราะมีท่าทางอยู่นะครับผมโอเคนะฮะก็ตารางต่อไปที่จะมาเปิดเนี่ยจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามมันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปโบนัสละกันนะครับผมเป็นโบนัสที่ตัวเองเจ็บเองด้วยนะครับผมไอ้บ้าเออ เฮ้ยเหมือนเหมือนกรีดเลือดเข้าเนื้อตัวเองนะครับผมเก็บแต้มไว้ก็ดีอยู่แล้วนะครับผมเผื่อแบบตารางอะไรที่แบบน่าสนใจจริงๆผมมีตารางที่แบบหวังจะอยากเปิดอยู่แล้วแหละแต่ว่าเพื่อเป็นการชดเชยนะครับที่เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปก็ มาสุ่มตารางของเฮีย Snoop Dogg ให้ดูเนาะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะผมเจอในคลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมดูอีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับเพราะผมมั่นใจว่าผมลงสองคลิปแน่ๆนะครับผมอย่าลืมดูอีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆละบ๊ายบายนะครับ adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。